อู้เกือบ เกือบเกือบ ลูกพี่ โอ้ ใจร้อนไปได้ ข้างหน้าเป็นโค้งโอ้ดาเด้อดาเด้อ สวัสดีครับบ่ทันได้หลับบ่ทันได้นอนนะครับยังบ่หลับยังบ่นอน หัวก็มาฮอดเขาช่องตะโกนะ เพิ่งจะมาถึงช่องตะโก อัปเดตไลฟ์สด ตอนกลางคืนนี่แหละเอ้าเบิ่งบรรยากาศขึ้นเขาช่องตะโกรถหลายๆครับท่านผู้ชมครับ รถเยอะมากเวลานี้ น่าจะเป็นเพราะพี่น้องเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะรถเยอะนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ในเขาช่องตะโกด้วยกัน ไม่รู้ว่า เจ้าหน้าที่เขาเคลียร์ถนน เรียบร้อยหรือยัง นะผมว่าเคลียร์ถนนไปเป็นที่เรียบร้อยหรือยังเดี๋ยวไปเบิ้งนะ ก่อนจะขึ้นเขาช่องตะโกนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนกดแชร์ออกไปก่อน สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องแฟนเพจถนนไทยแลนด์ทุกท่านนะครับ และค่ำๆคืนๆขึ้นเขาช่องตะโก ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเคลียร์ พื้นที่แล้วหรือยังนะครับแต่ตอนนี้ผมระหว่างทางขับรถมานะ โอ้รถเยอะมากเลย ขาออกนะ ออกมาจากกรุงเทพชลบุรีแถวบุญโอ้รถเยอะมากเลยตอนนี้ ด้านหน้าของเราเป็นตลาดชุมชนโคอีโดย ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เคลียร์แล้วหรือยังครับคุณ น้ำแข็งสวัสดีครับ เขาช่องตะโกทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดจังหวัดสระแก้วนะ ที่มีอุบัติเหตุแต่เมื่อก่อนหน้าก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสองชั่วโมงได้หรือมั้ง ไม่รู้ว่าเคลียร์พื้นที่แล้วหรือยังนะครับ เบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกัน ไม่รู้ว่าเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วหรือยังจุดเกิดเหตุนี่อยู่ตรงไหนไม่แน่ใจ นะดูไลฟ์สดไปด้วยกันนี่แหละ เวลาก็ห้าทุ่มแล้วตอนนี้สิบเอ็ดนาฬิกา อ่าบรรยากาศด้านนอกบรรยากาศข้างนอกนี่บ่ได้บ่ได้มืดปานใดเด้พี่น้องเพราะว่า อ่าได้ถามเข้ามาเนาะกู้เสร็จแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัดนี่แหละว่ากู้ รถ เรียบร้อยหรือยังเบิ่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 งมามา นี่จุดพักรถนะครับไม่ไม่มีห้องน้ำนะเขาเขียนป้ายอยู่ว่ามีห้องน้ำแต่วีแต่ว่าแท้จริงแล้วบ่มีห้องน้ำนี่ผมกำลังขึ้นเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเคลียร์พื้นที่เสร็จหรือยังหรือว่ายังอยู่หรือว่ายังอยู่นี่ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะกู้รถนะครับใครมาพรุ่งนี้มีติดแน่นอนเดี๋ยวดูก่อน ต้องไปดูก่อนว่าเหตุนี้เกิดตรงไหนนะครับ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยนะท่านผู้ชมเพราะว่า ผมกำลังจะขึ้นเขาช่องตะโกขับรถขึ้นเขาช่องตะโก มืดตึ๊ดตื้อนะครับนี่โค้งแรก มืดมากๆมืดมากๆจุดเกิดเหตุนี่อยู่ตรงไหนนี่ไม่แน่ใจ เราไปดูก่อน สัญญาณขาดหายตรงนี้น่าจะไม่มีสัญญาณนะท่านผู้ชมตรงนี้จุดนี้แหละจุดนี้เลยจุดอับสัญญาณนี่เลยตรงนี้เลย ผมกำลังขึ้นเขาช่องตะโกท่านผู้ชม สัญญาณขาดไปตอนนี้แสดงว่านี่แหละตรงนี้เป็นจุดอับสัญญาณท่านผู้ชม มาดูว่าการจราจรในเขาช่องตะโกเป็นไงบ้างแล้วก็จุดที่เกิดอุบัติเหตุนี่เขาเคลียร์พื้นที่ไปหรือยัง ผมขึ้นมาระหว่างเขาช่องตะโกแล้วท่านผู้ชม ผมขึ้นมาระหว่างเขาช่องตะโกแล้ว คุณน้ำแข็งว่าสแกลบุรีรัมย์กลับบ้านตอนกลางคืนติดเคอร์ฟิวไหมครับ นี่ถ้าเรื่องเคอร์ฟิวก็ตอนนี้น่าจะมาได้ไม่ติดนะครับไม่ติด เพราะว่ารถตอนนี้ พี่น้อง ชาว อีสานบ้านเฮานี่ก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องนี่เต็มเลย ผมขับรถมาออกมาจากกรุงเทพออกมาจากชลบุรีนี่ การจราจรนี่รถโอ้โหรถเยอะมากพี่น้องเดินทางกลับบ้าน เดินทางออกมาจากชลบุรีกรุงเทพเนี้ยเดินทางกลับมานะฮะ การจราจรในเขาช่างตะโกนี่อย่างที่เห็นในไลฟ์สดเลย แล้วมาดูกันว่ามาเบิ่งกันว่าจุดที่เกิดเหตุนี่เขากู้กู้แล้วหรือยัง บางท่านอาจจะบ่รู้ว่ามีเหตุนะฮะนี่แซงไปเดี๋ยวจุดข้างหน้าเป็นโค้งเราวิ่งประจำเราจะรู้ว่าข้างหน้าเป็นโค้งไม่สามารถที่จะแซงได้เป็นเป็นจุดอับนะอย่าเพิ่งแซงมาเด้อคันข้างหลังอย่าเพิ่งแซงมาเด้อ นี่ เขาช่องตะโกนะครับเกิดเหตุรายวันเลย เกิดเหตุรายวันเลยท่านผู้ชมเอ้ยช่องตะโก รถหลายเนาะเหตุจังไดแล้วในเมืองเกิดเหรอ ขยายถนนบ่ต้องขยายถนนนะเนาะ เหตุที่เกิดนะครับรายงานมาแล้วว่าไม่มี บ่มีคนเสียชีวิตนะมีบาดเจ็บเล็กน้อยบาดเจ็บเล็กน้อยส่งโรงพยาบาลที่เรียบร้อย แล้วส่วนสภาพรถมันเป็นยังไงบ้างนี่ไม่แน่ใจรอดูรอดูอย่าฝึ่งแซงไปเด้อลูกพี่ข้างหน้าเป็นโค้งนะครับอย่าฝ่าแซงอย่าฝ่าแซง ข้างหน้าเป็นโค้งเลยครับ อ่ะ คันข้างหลังคันที่ตามผมมานี่กำลังจะแซงนี่ใจเย็น ตายรายวันเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยเวลาผมไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ยผมเจอบ่อยมากเลยในกรณีเนี่ยไปเนี่ย ถ้าผมมีรถสวนลงมากะโชคดีไปแต่ถ้าเกิดนั่นเห็นไหมล่ะครับอู้เกือบ เกือบเกือบ ลูกพี่โอ้ ใจร้อนไปได้ข้างหน้าเป็นโค้งโอ้ดาเด้อดาเด้อตายมานี่จังใดนี่ มันตายไล่มือเลยเด้อนี่ขับรถแบบสิ โอ้แย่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  เขาก็ ต่อแถวต่อคิวกันขึ้นมาอยู่ อันตรายแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาส่งให้แซงแซงไปเลยนี่แซงนี่รถสิบล้อเขาสั่งให้แซงแล้ว เราแซงไม่ได้นี่ตรงนี้นะฮะ เมื่อสักครู่เขาก็บอกว่าห้ามแซง นี่แหละครับมันเกิดอุบัติเหตุรายวันก็ย้อนประมาณนี้แหละครับ ทุกคนก็ฟ้าวนะ รีบกันทุกคนนะท่านผู้ชมรีบกันทุกคนฟ้าวกันทุกคนนั่นแหละ เกิดเหตุมาได้ฟ้าวบ่เลยวันนี้สูญเสียทรัพย์สินสูญเสียชีวิตคุณ นี่ก็ด้านหน้านะครับน่าจะเป็นจุดที่เกิดเหตุ ไฟตรงนี้จะไม่มีเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันก่อนก็เกิดโอ้เกิดติดเกิดรายวันเลย น่าจะเป็นตรงนี้นะครับนี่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 น่าจะเป็นตรงนี้ นี่ครับน่าจะเป็นตรงนี้แล้วครับ ก็ บ่บ่ขวางช่องจราจรหรือจังได บ่บ่กีดขวางบ่หรือจังได บ่น่ากีดขวางนะเมื่อสักครู่นะครับเมื่อสักครู่ อ่าเป็นจุดตรงนั้นเป็นจุดอ่า จุดที่ พื้นที่กว้างมีพื้นที่กว้างครับท่านผู้ชม ขออภัยเด้อผมเบา อ่าในไลฟ์สดวังหันบ่ค่อยโอเค ก็มันจริงๆอ่ะผมอยู่ใช้ชีวิตทำสื่ออยู่ตรงนี้ก็หลายปีเห็นเกิดอุบัติเหตุหลายวันนะครับนี่อาจจะประมาณนี้แหละ รถสิบล้อเขาเกิดเหตุบ่อยเคยเห็นแต่รถสิบล้อใช่ไหมท่านผู้ชมผมกะคาดคะเนแบบรถกระบะคันดำนี่แหละ รถสิบล้อเขาก็ลงมาปกติรถ น้อยกับปาดหน้าเขา มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุล่ะซะส่วนใหญ่ผมว่า ใจเย็นใจเย็น ถึงที่หมายกันทุกคนนั่นแหละใจเย็นๆนะครับสามกิโลเมตรนี่อดเอาเออถนนโล่งๆคุณจะแซงยังไงคุณก็แซงรถ ถนนแบบมันบ่โล่งเนี่ยแบบเนี้ย อันตรายที่สุดเลยอันตรายที่สุดเลย ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้นี่ สาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากจะเนี่ยจะขึ้นไปอีกนะนะ ก็เขาต่อแถวอยู่ลูกพี่คันเดียวๆนี่โอ้แย่อยู่นี่ นู่นมันยาวนู่นคุณจะไปนะเอาแล้วตรงนั้นเป็นโค้งอีกนะตรงนั้นนะ ตรงนั้นเป็นโค้งอีกนะแล้วคุณจะไปปาดหน้าเขารถสิบล้อรถสิบล้อก็เสีย โอ้แย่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  แย่มากๆเออนี่เนาะ มนุษย์ มันไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุนี่เนี่ยขับรถอย่างนี้เลยครับ ผม ผมก็ทำไลฟ์สดอยู่ตรงเนี้ยสองสามปีผม ผมเห็นเหตุการณ์แบบนี้รายวันก็ว่าได้นะท่านผู้ชมก็เลยไม่ค่อยอยากออกมาไลฟ์สดเจออุบัติเหตุบ่อยมาก มันหดหู่นะครับมันหดหู่ ถึงไม่เสียชีวิตแต่ก็มีการสูญเสียทรัพย์สิน เฮ้ยขับรถแบบสิผมผมกับโมโหไปไปปุ่นนะเห็นแต่ไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป คนอื่นเขายังค่อยๆขึ้นได้เด้ คนอื่นเขายังไปเรื่อยๆเห็นว่ามันเป็นโค้งเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นโค้ง เข้าใจบ่ ให้มันเห็น มุมมองมุมก้อนจังแซงเนี่ยเอาเลยโค้งไปนี่ถ้ามีบ่มีรถสวนมานี่ เราก็แซงขึ้นไป มีบ่ อ่ะไม่มี อย่าแซงหรอไม่มี คือมืดแท้ครับแม่นครับในเขาช่องตะโกบ่มีไฟดอกครับ ในเขาช่องตะโกไม่มีไฟเพราะว่า เกิดเหตุติดต่อกันสามวันนะครับเป็นรถบรรทุกทั้งนั้นเลย มันก็เลยทำให้ไฟฟ้าแถวนี้ เสียหมดเลยอ่ะ แต่ก็ไม่มีบ่มีคนเสียชีวิตนะครับสามสามมือที่ผ่านมารวมทั้งมือนี่แหละคืนนี่แหละ ขออภัยทุกท่านนะครับที่ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ พูดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ ด่านะด่านะแปลว่าด่านะ คือว่าดื้อน่ะขับรถดื้อน่ะขับเป็นทุกคนใครก็ขับเป็นถ้าขับไม่เป็นคงไม่มาขับรถหรอกใช่ไหมครับท่านผู้ชม นี่ เข้าเขตเห็นไหมเมื่อกี้แซงขึ้นไปรถที่ลงมาเขาก็ลงมาไม่ได้ เขตบุรีรัมย์แล้วครับนี่เห็นไหม เมื่อกี้ก็กันยังบื้นไปอีกนะคนคนเก่ากะกะกะดื้อกันว่าเกิดเหตุกับเจ้าของนี่ เออ ถ้าเกิดเหตุมานี่ก็จะบอกว่าผมไม่เห็นผมไม่เห็นก็จะบอกอยู่คำเดียวนี่ตัวเบิ่งทรง ผมก็เห็นเป็นอย่างนั้นทุกรายเลย <laughs> เอาสู้ๆขับขี่ปลอดภัยกันทุกคน พี่ๆรถบรรทุกสู้ๆครับ นี่ขึ้นเขาช่องตะโกมาแล้วก็จากที่มีอุบัติเหตุเมื่อก่อนหน้านี้ สองสาม ชั่วโมง รู้สึกว่าพื้นที่ไม่กีดไม่กีดขวางช่องจราจรนะท่านผู้ชม ก็เดินรถได้ปกติในช่องตะโกในค่ำคืนนี้ใครที่กำลังเดินทางผู้ใดที่กำลังเดินทางเดินทางได้ปกติเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เดินทางได้ปกติ เดินทางได้ปกติเอา ขอให้ทุกคนเดินทางถึงที่หมาย อย่างปลอดภัยนะครับ ขับรถก็อย่าประมาทอย่าขี่ดื้อหลาย อุบัติเหตุเกิดขึ้นมารถพลิกคว่ำขึ้นมากะ มันสูญเสียอย่างเดียวครับเสียเวลาบ่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกนะขึ้นเขาช่องตะโกนี่ต่อให้มีอุบัติเหตุก็บ่ถึงครึ่งชั่วโมงดอก <laughs> คุณน้ำแข็งว่าแอดบ่ถูกแล้วครับเนาะ อ่ะสู้ๆเดินทางปลอดภัยเด้อผมขอปิดไลฟ์สดก่อนเข้าบ้านลำบากนี่คุณอะโนนดินแดงพอกันไปมื้อหน้าไลฟ์สดใหม่ครับไลฟ์สดใหม่เดี๋ยวถ่ายภาพไปเบิ่ง สู้ๆสวัสดีครับ